ティスが目を覚まし、
สวัสดีครับอยู่กับรายการ X Hunter
果てなき闇の軍勢は
วันนี้อยู่กับเกม
世界を襲い、
เดี๋ยว
城は落ち、
Fantasy Saga นะครับผม
街は燃え、大地は亡骸と悲類で溢れ返ってしまいま
วันนี้อยู่กับคุณต๋องนะครับคุณต๋อง
เดี๋ยว
した。
นะ
ทักทายท่านผู้ชมหน่อยสิ
絶望の中、
ทักทายเหรอ
人々は救いを求め、
ทักทายว่าอะไรวะ
ただただ
อ๋อทักโอ้ว่าไงทาย
天に祈り続けました。助けて、
<laughs> คุย
助けて。すると、
ตอนนี้ก็มาเล่นให้ดูนะครับว่าเกมมันเป็นยังไงนะครับ
女神レイヤが現れました。じゃじゃーん。女神レイヤは、邪神カイリスに対抗するために、
ก็เห็นเขา cast กันมาเยอะแยะนะครับ ก็เลยมา cast ตามเขาบ้างนะ
究極の
<laughs> ลำบากมากอะบอกตรงๆนะท่านผู้ชม
เออ
คนอื่นเขาเล่นไปแล้วผมเพิ่งมา cast อะ มันลำบากขนาดไหนทุกคนคงรู้นะ
นี่เฟี้ยว โคตรเฟี้ยวเลย
มึงแต่งตัวเสร็จยังแต่งตัวเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เร็วๆมาเดี๋ยวมึงต้องไปอ่านสคริปต์อีกเยอะแยะไปหมด
เฮ้ยข้ามนิทานได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้
ควย
ก็
ขี้เกียจฟัง
ผมมาเล่นให้ดูนะครับผม
กูฟัง 8 รอบแล้วนิทานเนี่ย
ว่าเกมมันสนุกขนาดไหนนะครับ ผมมาเล่นแล้วรอบหนึ่งนะครับเวล20นะฮะ
เออโอเค
นี่ก็มาเล่น
กูข้ามได้แล้ว
กับคุณตองนะครับ ก็
อุ้ย
วันนี้วันที่ 9แล้วนะครับ
ไอชื่อ
นับถอยหลังอีก4วันนะครับ วันวาเลนไทน์นะครับผม
ไปว่าวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เดี๋ยวปาร์ตี้นะต๋อง
ชวนมาเด็ก
รอไอ้สคริปต์ไอ้หนังมันจบกันดินิทานมันจบกัน
เอ้ยกูสคริปต์ข้ามมาแล้วข้ามได้
สคริปต์ไงวะ
มึงก็กด ESC ดิ
เออใช่นี่วะ รอด้วยนะครับ ดูหน้านะครับ
เล่นก่อนกูเสือกไม่รู้เรื่อง
ใครอยากเจอผมนะครับ ชื่อ E สว่างนะครับผม คุณต่องอยู่ไหนครับเจอแล้วครับ E มืดครับ E มืด E มืดนี่ครับผม ดูหน้าดิมึงส่องดูหน้ากูใกล้ๆดิ
ไหน ไหนยังไม่เห็น โอ้โหหน้าอะไรวะน่ะ
นะครับ วันนี้ก็มาเล่นให้ดู
เฮ้ยเฟี้ยวแล้วอะชั่ว
ก็ผมเล่นเป็นตัวซับนะครับ คุณต๋องเล่นเป็นตัวอะไรครับ
แทงรอรัด
แทงรอลาแทงโง่รอลา
เฟี้ยวแล้วแทงรอรัด
ได้ของขวัญครับ โอเคครับ รู้แล้วครับ ไม่ต้องสอนกูครับ กูรู้แล้วครับว่ามันต้องใส่ยังไง
โอ้ภารกิจหาอะไรเนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่อ่าน ยาวไปไม่อ่าน
รอด้วยสิครับ ไอ้เหี้ยต๋อง ไม่รอเลยอ่ะ ก็ หลังจาก ที่ผมทำคลิปมาประมาณ 4-5 คลิปหรือประมาณ6คลิปก็ได้รับการตอบรับ ดีเยี่ยมนะครับ ก็ ขอให้ดูกันต่อไปนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจดูเรื่อยๆทำกำลังใจทำคลิปดีๆ ใช่ไหมคุณต๋องใช่ไหม
นะ
จะได้มีกำลังใจทำคลิปใช่ไหม
อืม มั้ง
นัก
มีกำลังใจกับเขาด้วยเหรอวะ
นี่ดีโถ คนดูเขาก็น่าจะรักกูเหมือนกันนะ
เอ้ย มันถามว่าเลือกชำนาญเลือกชำนาญเลยป้องกันหรือจู่โจมดี
ก็เลยกูต้องป้องกันดิมึงก็จู่โจมไป
อ้าวแล้วกูจะแทงให้มึงทำหาอะไรถ้ากู เดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่านทักษะแค้นจู่โจม หมวดป้องกันหมวดนักล่าเพิ่มระยะทักษะ ในการยืดผลทักษะสะท้อนกลับการโจมตีใจมุ่งมั่นโฟกัส เซฟดีกว่า
นี่ไง กูว่าเป็นสายซับ นี่กูต้องป้องกัน มึงได้นี่ไปทำหน้าที่ไป
จู่โจมใช่ปะ
ใช่
โอเคงั้นกูว่าจู่โจม
กูก็รอซับอยู่ข้างหลังอย่างเดียวงั้นกูก็ได้เวล
ยังไงมึงกระดูดกูอยู่ดี
นะครับผมมันก็เป็นเกมอย่างหนึ่งนะที่เป็น
หินพลังชั่ว
การตีเวลนะครับ
ชั่วอ้าชั่วชั่ว อ้าวเฮ้ยวิ่งวิ่งฟันได้ด้วย
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 ทุ่มแล้วนะครับ
เอ้ยอะไรทำไมมันมีโอกาสผิดพลาด3 ครั้งอะไรมันเนี่ย
มึงต้องตีให้มึงต้องใส่ skill ไม่งั้นตีไม่พังต้องใส่ skill
เชี่ย ชาตินี้มันจะแต่งให้กูไหมเนี่ย โอ้ยบอกภาษามาตีเถอะ
กูเสร็จแล้วไหนสัตว์
เฮ้ยทำไมกูตียังไม่เห็นเสร็จสักทีเลย
ก็มึงกระจอกอ่ะนะใช่ไหมท่านผู้ชม
อ๋อกูลืมคุย กูลืมคุยโอเค
ควาย
สงสัยถ้ากูไม่อ่าน quest เนี่ยกูคงตีจนหินแตกอะ
ก็ ไอเกมนี้นะครับไอตรุษจีนที่ผ่านมามันก็มีกิจกรรมให้นะว่าใครทำได้รับชุดอะไรเนี่ยแหละ ผมก็ไม่ได้มาเล่นนะผมก็ลืมนะ ว่าจะมารับชุด ก็ลืมไปเลยนะก็เลยอดแดกไม่ได้ชุด
รับชุดอะไรโอ้มั่วมั่ว
มีชุดนะเว้ยสัตว์ไม่รู้เหรอ ชุดไอ
ชุดอะไร
ชุดจุดจีนน่ะแล้วก็ได้หมาได้สิงโตด้วย
ไอ โอ้ยมันเดี๋ยวมันก็มีวันจำกัดอยู่ดีอะเอื้อเอื้อตาย
ไม่รู้ว่ะ
ตาย
เฮ้ยมันให้เก็บไอสัตว์มันไม่ได้ฆ่า ไอ้เหี้ยดิแม่ง
อ้าว กูเขียนไปแล้วอะเก็บยังไงอะ
เรื่องของมึง กูไม่บอก ปล่อยให้มึงโง่ต่อไป
เฮ้ยเฮ้ยคลิกคลิกคลิกอ้าวแม่งตีแรงเกิน
นะครับใครอยากเล่นก็แอดชื่อผมได้นะครับอีสว่างกับอีมืดนะครับ
คลิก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  เอ้าทำไมเห็นจับได้เลยวะ
ก็มึงโง่ไง ก็คุณมันโง่อ่ะคุณต๋อง คุณมันโง่อ่ะคุณมันทำอะไรไม่ได้เหมือนผมอ่ะผมมันเทพแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูเตะไปดาวอังคารเดี๋ยวคลิก
<laughs> กูไปแล้วกูกลับ
จับไงวะ คลิกไอคอนเพื่อจับสัตว์ กูคลิกตั้งหลายรอบไม่เห็นจับเลย
คุณมันกากอ่ะคุณมันต้องกลับไปเรียนใหม่นะ
จับ จับจับไอ้เหี้ยไม่เห็นจับเลย
ไอเทมเพิ่มเติมอ่ะเปิดไม่ได้
จับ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 
นะครับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะครับขำๆนะ
โอ้โห
อยากเล่นก็เชิญนะครับผมรออยู่
กูตีแรงชิบหายเลยครับโคตร
ต้อนรับทุกคนครับ ก็เหมือนมาโปรโมทให้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็ต้องมีคนโปรโมทให้ผมมีคนโปรโมทก่อนผมอยู่แล้วล่ะ ไปต่อดีกว่า ก็หลังจากคลิป Minecraft 3 คลิปไปนะครับก็
โอ้มันคุยตรงฟัก
ถ้าทุกคนได้ดูคลิปสุดท้ายนะครับก็คือฟาร์มผม เป็นแบบ อลังการแล้วก็คือขี้เกียจเล่นแล้วเลิกเล่นแล้วนะ ก็เลยย้ายเกมมาเล่นเกมนี้ ก็อาจจะเล่นเกมนี้ยาวๆนะครับ
ตัวอะไรวะน่ะ
ต้องเล่นเกมนี้ยาวๆป่ะเนี่ย
เนื้อกูไปเล่นลอสอะ
เว้ย
ควยอะไรกูเติมลอสแล้วอะ
มันก็เติมมันนี้ได้ไม่เป็นเหี้ยหรอก
ไม่เอาไอ้นี่ไม่เอา
เล่นเวลาเบื่อๆใช่ไหม
แม่งน่าเบื่อนะตีแต่มอนกูตีคนหนุกกว่าเยอะเลย
นี่เหี้ย ก็หนุกอยู่แค่นั้นละมึง
ขับไล่ข้าวโพดน้อย5 ตัว ไปไป เฮ้ยตัวอะไรวิ่งตามกูเนี่ย
สัตว์เลี้ยง ก็คือตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับใครสนใจนะครับก็
วันไหนวันไหนวันไหน
เชิญเล่นกันได้นะครับผมสนุกนะครับ
บวกมั่งเลยบวกมั่งเลย
ถ้าทุกคนไม่เบื่อซะก่อนนะครับ ก็เล่นไปเล่นเวลาว่างๆก็มาเล่น แล้วก็อีกอย่างนะครับก็ติดตาม
ครั้งครั้ง
Channel X Hunter ด้วยนะครับ อย่าดูอย่างเดียวนะครับกด Subscribe หรือกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ให้คนอื่นด้วยนะครับผม จะได้มีคนติดตามเยอะๆจะได้ทำคลิปดีๆออกมา
เฮ้ยไหน เวท อะไรแม่งบ้องบ้องแบ้วเกินไปกูรับไม่ได้
เหี้ย
<coughs> แม่งแบ้วเกินไป อะไร NPC เวล20อุ้ยกระจอกกาก
<laughs> หน้าผมนี่มันแก่มากใช่ไหมในเกมเนี่ย <laughs> เหมือนตะแก่นะฮะ รอด้วยเดรีบไปไหน
มันให้ซื้ออะไรวะ
ซื้อหัวพอง
อ๋อซื้อยาชำระเงิน
ซื้อยาบ้า
เออไอ้นี่กูเล่นเป็น
ตองมึงเห็นขวดข้างบนป่ะ ไอเห็นหีบสมบัติข้างบนป่ะ
ฮะ อ๋อเห็น
เออกดรับของดิ
เฮ้ยทำไมมันทำเหมือนเกมเว็บจังวะมีกดรับของด้วย
อันนี้กูก็ไม่ทราบ
เนี่ย แถมมัน auto วิ่ง quest อีกแม่งเหมือนเกมเว็บเกินไปแล้วไม่ชอบอ่ะกูชอบแบบวิ่ง quest เอง
คุยลำบากไอ้เหี้ยกูขี้เกียจมาวิ่งเองเออ
เออนั่นแหละแม่งได้อรรถรส
แต่ถ้ารถพ่อไงนะ
แบบซิล
น่าเบื่อ รอกูด้วยแม่งมึงมันทำอะไรกิจไม่เคยรอกูเลย
ไปละวิ่งละวิ่งละ อีมือต้องเคลื่อนไหวแบบเงา
ก็ถ่ายแบบเงาพ่อมึง
แม่งวะกูมาหาใครวะเนี่ย
ก็ใครสนใจนะครับเกมแฟนตาซีซาก้ามาเล่นกันได้นะครับ
สู่ความว่างวานอันไกลโพ้น
ผมคือบ้านไรเหี้ย <laughs> ใช่เรื่องไหมเนี่ยเหี้ย คนละเรื่องกันนะ เฮ้ยมึงไปไหนของมึงนั่นเนี่ยไม่รอกูเลยเหรอ
กูโดนมันวาร์ปมาเนี่ย
รอด้วยรอด้วย อยู่ไหนวะตอง อ๋ออยู่นี่นี่หว่า E มืดกับ E สว่างนะครับ ท่านผู้ชมสนใจก็แอดชื่อพวกผมได้นะเดี๋ยวจะพาเล่นนะ เขาพาเล่นหรือเราพาเขาเล่นมาต่อ
นะ มึงถามกูสักนิดไหมกูเล่นเป็นหรือยัง
เล่นไปแล้วแป๊บเดียวไอ้เหี้ย
เกมแม่งแบ๊วเกินไปว่ะกูรับไม่ได้
เราไม่ใช่พวก มันมึงขึ้นบินมังกรยังบิน
อ้าวไอตัวนี้มันแม่งจะบินไปไหนวะเนี่ย
ยังเอาขึ้นแล้วอ่ะโอ้เร็วยังวะ มันพามึงบินรอบเมืองเว้ย
ขี่มังกรเพื่อบินรอบเมืองกูไม่เอากูไม่อยากดูรอบเมือง
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับขี่มังกร
ฟังเพลงบ้างดีกว่า
ก็ อีก4วันนะครับเราถอยหลังถือสู่วันวาเลนไทน์นะ ซื้อของกันหรือยังนะครับ
ไม่
<laughs> ซื้อของกันหรือยังครับ
ไม่ เออลงไงวะกูกลัวความสูง
แล้วก็อย่าลืมนะครับรักแฟนให้มากๆนะครับเหมือนคลิปที่แล้วที่บอกไปนะฮะ อย่าทิ้งเขาไปนะครับเดี๋ยวเขาเหงานะ <laughs> ครับ
เฮ้ยทำไม
อะไร
เดี๋ยว ดูแล้วมันเหมือนอะไรวะเกมอะไรวะ วิ่ง quest อย่างเดียวเลย
มึงหลอกกูด้วยดิ แม่งวิ่งไม่หลอกกูเลย
ดูตาราง skill ชะลอเคลื่อนที่ วิ่งชะลอ อ่ะกูดูละดูแล้วทำอะไรต่อวะ
ทำเหี้ยอะไร
เรียนรู้ทักษะ หัวจันเซียว โอเค เอ้ยมึงเอาชุดที่ไหนมาใส่วะน่ะ ของกูยังสวยร่อนจ้อนอยู่เลย
ใคร
ชุดอะ
พวกนี้ก็เติมเป็นของธรรมดานะใครอยากเทพก็ต้องเติม
ป่วยอะไรกูไม่เอาอะกูไม่เทพ เมื่อเอาของที่ไหนมาใส่วะกูไม่มีชุดหาอะไรเลย
ไม่มีปัญญาซื้อ ไอ้ตองรอด้วยดี
มาดิมาดิ
ไม่จับอะไรวะ อะไรอะโหมดฝึกเวท monster อะไรแบบสุ่ม
ดูเบอร์ กูไม่รู้อ่ะ
อ๋อแบบสุ่ม
กูเห็น monster กูแทงไว้ก่อน เฮ้ยมันลาก skill มาใช้ยังไง
ไอ้ควายไอ้จานเง่า
เฮ้ยกูลากไม่เห็นได้เลย อ๋อ
คนเขา โง่
double click สองดอก
คนโง่ก็โง่ต่อไปนะ คนฉลาดก็ฉลาดต่อไปนะไม่ต้องโง่เลย
เย็ดเย็ดเย็ด
ก็ปีไอ้วันวาเลนไทน์ปีนี้อาจจะเจอผมแถวแถวสยามหรือแถวไหนสักอย่างนะ จะไปอัดราย
เจอมันก็ฝากกระทืบมันหน่อยนะ
<laughs> จะไปอัดรายการนอกสถานที่นะครับ
เห็นมันก็บวกแม่งเลยนะ มันมีของ drop นะ
เดี๋ยวกูจะใส่หน้ากากไปสัตว์
ตีมันให้ตายนะมีของ drop นะ
ของดอกพอง
อะไรแบบเป็น A cat 500เนี่ย drop
ของกูมันไม่กากขนาดนั้นเลยเฮียกูมันชุดดอกชุดบวก10เลยเฮีย
ไอบวกสูงสุด108แล้วบวกแค่10มันกากไปมั้ง
ก็ว่ากูไปนั่นแหละนะ กูไม่เคยดีเฮียอะไรสักอย่างเลยสัตว์
อยากขี่เห็ดอ่ะ เฮ้ยหมาใครวะน่ะอยากขี่เว้ย
มึงก็จับดิสัตว์
ทองตัวอย่างกระบอส
<laughs> มึงก็ตีแข่งกับมันดิเผื่อมึงได้นะเว้ย
เลเวล37กูจะจับมันยังไงเนี่ย
นี่ เอามือจับไง
เอานักซ่อนดุร้าย
อะไรอะ
ตรงไหนกูเห็นหน้าแมงแบวชิบหายเลย
อะไรมันไม่ใช่ ไอ้เหี้ย ดูดิกูให้มึงตีกูก็ได้เวลไอ้เหี้ย กูได้ของเลยดิกูยืนเฉยๆกูให้มึงตีอ่ะ ฮิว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 เร็วฮิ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 ว
มีฮิว MP ไหมมานา
มี
ฮิวกูหน่อย
ฮิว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 
เนี่ย กลัว skill สมันเลย เอา quest เสร็จแล้ววิ่งไปส่งดิ
ไม่มีมานาไอ้เหี้ยมีแต่คิวธรรมดาฮิวเลือด
เอาอีก เอาไอ้นั่นทำไมแม่นมันลาเตาลาเตาวะ แตกเว้ย
ก็ คืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็มันใกล้จะนอนกันแล้วแล้วมันง่วงแล้ว ก็เลยมาอัดรอบดึก
สภาพมึงแบบว่าคืนนี้กูไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> ขึ้น
เอ๋เราไม่ไหวแล้วนะเอ๋
เอ๋พ่อไอ้สัตว์ เมื่อเช้าเจอมาหนักนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำอะไรแล้วตอนนี้มาอัดให้ดูเฉยๆนะ ว่างจัดนะฮะ
เจออะไร เจอไอ้วิทย์รูดตูดแล้วนะ
คุย
อะไรทำไมฟันเบาอย่างนั้นนะ
ก็มึงกากอ่ะ
อ้าวกูตัวแท้งนะเว้ยไม่ใช่ damage
อ้าวแล้วไอ้เหี้ยข้าวโพดนั่นไปไหนวะดอกข้าวโพดอ่ะ
มันให้เก็บดอกไม้ไอ้เหี้ยกูลืม
มัน อ๋อเออไอ้เหี้ยกูลืมเลยสัตว์กูไปตีกันอยู่นั่นแหละ มึงเก็บครบเหรอ
เออ เก็บดีเพิ่งได้สองเนี่ย สามแล้ว
กู10 อันแล้วไอ้เหี้ย
ครบ หก กูไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว แม่งอนาล็อกควบคุมยากเว้ย
อ่ะมึงใช้เมาส์เล่นอ่ะไอ้ใช้คีย์บอร์ดเล่นอ่ะไอ้ใช้จอยเล่นอ่ะ
มีจอยอ่ะ
ก็ว่าจะซื้ออยู่
มีจอย จอยแม่งเล่นยาก
เอาไว้เล่นลอส
ก็เล่นเดะเล่นได้นะ
จะได้กดง่ายๆเลย
เออตั้ง skill ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยแต่กูถนัดคีย์บอร์ดมากกว่า
กูจะได้กดใส่มึงง่ายๆหน่อยไอ้เหี้ย โอ้ย
เอ๊ะทำไมกูเห็น NPC มาแก้ผ้าให้กูดูวะเนี่ย
จะไปรู้มึงนะ ถ้าใครอะไรเยอะๆนะครับผมจะได้มีตังค์ไปซื้อใหม่นาทีนะดูกันเยอะๆกด subscribe กันเยอะๆนะครับ เราจะได้มีผมจะได้มีสปอนเซอร์ไปซื้อไมค์ซื้ออุปกรณ์การใช้งานมานะ ตอน
หวังสูง
นี้ยากจนนะ ใช้เงินเยอะมากใช้เงินโคตรเก่งเลยนะ กูบวกอีกก็ได้กูบวก2ได้มานะเป็นไง กูบวก3ได้มา เนาะเป็นไงพอเดี๋ยวแหก โชว์แค่นี้พอนะครับไอ้ต๋อง
อะไร
มาบวกเพิ่มดิ
แมว ไอ้เหี้ยชุดกากเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วมึงบวกทำอะไรเยอะแยะ แล้วกูได้ตัวอะไรวะเนี่ย
ก็ รับค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้นอนกันอย่างมีความสุขนะครับตื่นมาจะได้ พบกับวันใหม่พรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะครับผม พรุ่งนี้เช้าอาจจะ มีคลิปใหม่มาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับก็ต้องดู
เฮ้ย กูขี่ตัวอะไรวะเนี่ย
ขี่แมว ขี่หมาไอสัตว์ เราก่อนจะเพิ่งไป ไปพร้อมกัน
เร็วเร็วเร็วกูจะไปสู่ความลงวางอ่ะ
วาง
ไปลูกพ่อไปไปไป
รอก่อน ไม่เคยรอกูเลย
ชักจะหา
รอกันดิตอง
รออยู่รออยู่กูรออยู่ไป
เอาทำไมกู
quest เฮ้ยเฮ้ยกูจะเอากระต่าย เอาได้ป่ะกระต่าย
มึงต้องไปซื้อที่จับเลย
โอ้โหหมาตบแรงเลยเฮ้ย กระต่ายอ้วน ไอ้ที่จับกูไม่มีอ่ะ อ่ะ quest เสร็จแล้ว
ทุกคนก็คงจะรู้สึกว่ามันมีอะไรขาดหายไปอย่างนึงครับ คือลูกพี่เราไม่อยู่นะลูกพี่เราไปไหนก็ไม่รู้นะ
อ่าแล้วตัวกูหายไปไหนอ่ะ
ก็อยู่กับหมาไงเฮียรวมร่างกับหมา
อ่ะเอาเวทโดนหมาแดกแล้ว กูจะเอากระต่ายอ่ะไม่มีที่จับ
อาจารย์มึงก็สอบวันไหนไว้ตอง
ฮะ อะไร
อาจารย์มึงก็สอบวันไหนวะ
จานวุฒิเหรอไม่รู้ดิ
อาทิต
น่าจะ
ย์นี้กูจบแล้วเนี่ย
อาทิตย์ วันพฤหัสมั้ง
เดือนพฤหัสเนี่ยนะ
อืมน่าจะใช่
คิดว่าผ่านไหม นะ มึงไม่รอกูเลยว่าแม่งเหี้ยวิ่งสวนไปวิ่งสวนกันมาอะไร
มันขึ้นไงวะเนี่ยอ๋อได้ละ ชิว
วัดแดกไอ้เหี้ย
แดกดีวะ
โหยเหี้ยมึงอย่าเดินไปเดินมาดิรอกูด้วย ไอ้เหี้ยเดินสวนกันไปสวนกันมานั่นแหละสัตว์ทุกวันอ่ะทั้งรอบอ่ะ
ก็กูไม่อ่าน quest อ่ะมีปัญหาป่ะ กูกดรับภารกิจแล้ววิ่งอย่างเดียวอ่ะ
โดดยากอีกไอ้สัตว์เอ้ย เก็บ
ยังไง quest มันก็ตายตัวอยู่แล้วไปลูกพ่อ บวกแม่งบวกแม่ง ไอ้ยรวมร่างกลับมายังไงวะ
มากลงหน้าโม ก็เดี๋ยวตัดตรงนี้ครับผม
ลูกพ่อรวมร่างรวมร่าง
ก็24 นาทีแล้วนะฮะก็ จบแค่นี้ไหมต๋อง
อ่ะ
จบแค่นี้ไหม
ก็แล้วแต่เด็ก
ก็นะครับก็
เฮ้ย
มานี่ก่อนมึงอยู่ไหน
ไปมาอยากเล่นเวท
มึงอยู่ไหน มาหากูก่อน
กูตี กูตีเป็ดอยู่
มา ไม่ต้องมึงตีไปกูไงกูได้เวลอยู่แล้วมึงตีให้กูอะ ตี10ตัวแล้วตีได้2
ไอ้ควย
3แล้วเร็วๆ เร็ว
เอ้ยกูอยากขี่ม้าหมาแม่งตีแรงดี
สี่หมา
แล้วมันขึ้นขี่ยังไงวะ
อยากสี่หมาเหรอ
ขี่
อ๋อนึกว่าอยากสี่
โวย
สี่กันเถอะเรา เอาไปทำไม อย่ามัวไรคิดจะพาตามเอง
ตัวสุดท้ายละอุ้ยครบ
ตัวสุดท้ายเหี้ยอะไรมึงได้7ตัวเอง
มึงขาดอะไร quest มึงช้าเนาะ
ช้าเหี้ยเลยมึงมาตีช้าไอ้สัตว์ เนี่ยได้8 แล้วเนี่ย
มึง มี MP ให้กูบ้าง MP กูหมดแล้วเนี่ย
ได้ 9แล้วเนี่ย มี
โคตรใช้เปลืองเลยกู
มึงไปปรับให้มันเกิน50ไงมันเลยนี่
มันจะอะไร
มัน เพิ่มเร็วไง
เอ้ยมันมี skill รีเปล่าวะต้องการ MP ขนาด10แพ็ค
แพ็ค ไปซื้อเลยเซเว่น10แพ็ค
รอกูด้วยอีสว่าง
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังมึงอะ
ใช่อ่ะพ่อมึงอะ
อีสว่าง
เออโดดมาเลยเว้ย
เดี๋ยวกูกระโดดครับคอแม่งเลย
ไอ้ต๋อง
อะไร
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไปไหน
มานี่ จะไปแล้วไอ้เหี้ยจบแค่นี้พอแล้วมานี่
เอื้อเอื้อกระต่ายกัด
มานี่ก่อน เร็ว หันมา
อ่ะ
บ๊ายบายท่านผู้ชมเรากด F5 กด F5 เย้
F5 F5 ตัวไหนวะ
F5 เย้ไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายเลยต๋อง
บาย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 เอื้อเอื้อไฟเหรอมึงจะไฟเหรอไฟเหรอ
ไปพอ